เมื่อเราทำการเชื่อมข้อมูลตัว Excel ไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นแผนที่จังหวัดต่างๆ ซึ่งจะจะมีข้อมูลปรากฏอยู่ใน Attribute Data ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสร้างแผนที่ Choropleth Map หรือว่าแผนที่แบบระบายสี สามารถคลิกขวาที่เมนู Layer ตรง Shapefile ของเรานะครับ ทำการคลิกขวาเลือก Property เสร็จแล้วมาที่เมนู Symbology เปลี่ยนรูปแบบนะครับจาก Single Symbol ให้เป็น Graduate ใน value ให้เราทำการเปลี่ยนให้มันเป็นตัวข้อมูลของเรา อย่างเช่นตัวอัตราป่วย อัตราตาย แล้วก็ความรุนแรง จะขอสาธิตเป็นอัตราป่วยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเรามากำหนดตัวจำนวนชั้นนะครับ ในของโปรแกรมจะกำหนดมาอยู่ที่ตัว ห้า ชั้น เสร็จแล้วเรามาเลือก classify ก็จะปรากฏจำนวนชั้นและจำนวนข้อมูล ซึ่งเริ่มตั้งแต่ สามสิบจุดสี่ห้า ถึง เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สี่ ซึ่งค่าเหล่านี้เราสามารถกำหนดช่วงเองได้เลยนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นจำนวน สาม ชั้น สี่ ชั้น หรือว่า ห้า ชั้นก็ได้นะครับ เราทำการเปลี่ยนสีของแผนที่โดยคลิกที่เมนู Color Ramp คลิกที่สามเหลี่ยม ก็จะขึ้นเมนูสีต่างๆมาให้ เสร็จแล้วเราลองกด Apply นะครับ ก็จะปรากฏสีในแผนที่นะครับ เราลองเปลี่ยนตัวจำนวนชั้นของข้อมูลดูนะครับ ในที่นี้ผมกำหนดเป็น สาม ชั้น แล้วกด Apply ดูนะครับ แผนที่ก็จะระบายสีเปลี่ยนไป ก็จะปรากฏว่าอัตราป่วยส่วนใหญ่จะอยู่แถวภาคกลางนะครับ เราสามารถกำหนดช่วงของสีได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างผมจะทำการกำหนดสีใหม่ ตรงนี้เริ่มที่ศูนย์นะครับ แล้ว Upper Value ผมจะกำหนดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าลองกด Apply ดูนะครับ ถ้าเราลองมาดูที่เมนู Histogram ลองโหลด Value ก็พบว่าข้อมูลส่วนใหญ่ถ้าเป็นอยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จะอยู่ในแถบสีเหลือง แล้วก็ถ้าเป็นมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ จะอยู่ช่วงสีเขียว แล้วก็ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ไปก็จะอยู่ที่สีเขียวเข้มมากสุดนะครับ กด Apply ดู แล้วก็กดโอเค ก็จะเป็นวิธีการทำแผนที่ระบายสีโดยการระบายสีแบบ Graduate นะครับ